ลองทรงอเมริกัน
รองทรงอเมริกันนะครับ
ครับผม รากฐานการขึ้นก็คือหมายความว่าเราตัดเหมือนทรงอเมริกันแต่ด้านบนไม่เอาออกมาก
ครับ
กันรูปด้านข้างเนี่ยเป็นตัว L
ก็ดูเป็นกันเลยครับดูกันกัน
เป็นตัว S ดูตอนกันเนี่ยเป็นตัว S
ครับ
โค้งมาระหว่างคิ้วตรงนี้เป็นตัว S ดูนะเดี๋ยวทำให้ดูตอนกัน การจับมีดโกนดึงเบาๆลากเบาๆให้เป็นตัว S เอามือแตะหนังให้ตึง แล้วก็ลากมีดเบาๆลากมีดเบาๆดึงมีดเบาๆลากยาวมาถึงแก้มเลยลากยาวๆอย่างนี้ถ้าลากมีดสั้นๆแก๊กๆอย่างนี้มันจะบาดง่าย
ครับ
เราต้องดึง
ดึงตึงๆแล้วก็ลากยาวเลยนะตรงนี้
ให้หนังตึงแล้วก็ดึง
ครับ ครับ
คนที่โดนสัมผัสจะนิ่ม อย่างนี้ ถ้าไปดึงแก๊กๆๆอย่างนี้มันจะบาดง่ายสรุปว่าแค่นี้นะครับแล้วก็ดูวิธีดึงของอาจารย์
ครับ
จะเบาที่สุด ด้านโค้งตรงนี้ก็แตะหนังให้ตึงแล้วก็
ดูหน้านายแบบก็รู้แล้วเบาขนาดไหน
สกิดสกิดอันนั้นอันนั้นไม่ต้องสังเกตถึงขนาดนั้นหรอกครับ
ครับ
นี่ไอ้ไอ้บทนี้มึงไม่ได้สอนไอ้ตัว
นายนายแบบด่าด้วยครับ
<laughs> ต้องเบาต้องเบาต้องเบาอย่างนี้นี่ต้องเบาตรงหูเนี่ยเราก็จับอย่างนี้แล้วก็โกนเบาๆพื้น
ครับ ต้องเบานะ นี่ ตำนานช่างตัดผมนะครับพลาดไม่ได้นะครับโดนเลย
ลากมีดเบาๆลากเบาๆอย่างนี้ ลากเบาๆประสบการณ์เท่านั้นจะเป็นตัวชี้แนะได้ครับการกระทำเริ่มแรกแค่ทำเป็นพอแต่นอกจากนั้นจะต้องประสบการณ์เป็นตัวชี้แนะ
ครับ
ถามว่าใครจะเป็นคนบอกเราทำเองได้เองเห็นเองปฏิบัติเองจะเป็นผู้กระทำที่ถูกต้อง นั่นดูด้านหลัง ด้านหลังนี่เขาจะโกนอย่างนี้แตะหนังวิธีจะไปผลักหัวแขกแรงๆนี่ก็ไม่ได้ต้องเอามือ
ผลักไม่ได้นะครับผลักไม่ได้
แตะเบาๆแตะเบาๆแล้วก็ทำอย่างนี้เบาๆครับไม่แตะไม่ได้นี่ทำเบาๆอย่างนี้
เราจะโดนฟ้อง ครับ ต้องจับเบาๆนะครับวิธีการจับใช้มือจับแบบไหนครับบอกวิธีการจับด้วย
ครับ วิธีการจับนี่จะไป
ใช้สุ่มใช้อะไรอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้อย่างอย่างนี้ก็ไม่ได้
สุ่มก็ไม่ได้
อย่างนี้ก็ไม่ได้เราก็ต้อง
ครับ อ่าต้องบีบอย่างเงี้ย
ไม่ใช่บีบคือแตะเอานิ้วมือแตะ
<laughs> แต่คิดว่าบีบ
ไม่ได้บีบถ้าไม่ได้บีบนะนี่แต่ว่าเพียงแต่
ครับอ่าครับ
เราลากมือไปอย่างนี้เขาก็จะให้เรากันแล้วนี่เห็นไหมครับ
ครับ ครับ
นี่ทำเบาๆเบาๆ พลิกมีดกลับดูนะฮะเมื่อกี้นี้มีดด้ามลงนะแต่ตอน
ครับ อ่าด้านนี้มืออยู่ด้านนี้
ตอนพลิกมีดกลับแล้วก็ปลึบ
ครับ
ปลึบอย่างนี้แค่นี้เองนี่นี่
ครับ
กลับลงมาอย่างนี้นี่
พลิกหลายรอบจนผมเวียนหัวแล้วก็จำไม่ได้แล้ว
ไม่ไม่เดี๋ยวเขาให้เขาสงสัยให้เขาอย่าให้เขาสงสัย เดี๋ยวเดี๋ยวยืนไม่ได้ที่มันจะโกนไม่ได้
แล้วกดดึงนะครับ
ต้องหาตำแหน่งยืนให้ได้ที่แล้วก็แตะหนังเบาๆทำมืออย่างเงี้ยนี่ ตรงนี้มันมีขนแข็งๆเราก็ดิ้นนิดนึง ดิ้นนิดนึงพอมาถึงโหนกแก้มดูนะฮะโหนกแก้มเราก็จะดึงยาวอย่างเงี้ยเนี่ยดึงพืดอย่างเงี้ย
ครับ
พืดอย่างงี้ไม่ใช่ว่าดึงง่ายๆนะต้องแตะหนังให้ตึงก่อน
ตึงตึงแล้วก็กด ครับ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวแตะนี่
ครับ
ขนอย่างนี้ก็เอาออกไงถ้าเขาบอกว่าไม่เอาออกเราก็ถามเขาก่อนว่าอันนี้ขนหมาเอาออกไหมครับเอาออกเขาเฉยเราก็ดึงโกนเตลิดเลยปึ๊บอย่างนี้
คนมัน เราก็ไม่ไม่พูดต่อเลยโกนเลย
เราก็ไม่พูดต่อเพราะเขาต้องการให้เอาออก
ครับ
ด้านบนติ่งหูแตะมือให้ตึงแล้วขยับนิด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 เพราะว่าเป็นที่แคบเราต้องดิ้นใบมีดอย่างนี้
ครับ
ตรงหูเนี่ยเราดึงยาวเลยพืด นี่เบาๆอย่างนี้นี่ดูนะฮะ ด้านหลังนี่ก็วางมือเบาๆดึงมาเลยถึงคอเสื้อนี่เห็นไหม
ครับ
จบแล้วครับนี่คือการโกนทั้งหมด
ข้างหลังแล้วข้างหลังเดินข้างหลังหน่อยอ่า
ด้านหลังนี่ต้องเอียงมาดูดูนะฮะ
อ่า
สมมุติว่าด้านหลังเนี่ยตรงนี้เราก็เมื่อเมื่อกี้เราโกนมีดลงมาธรรมดาใช่ไหมแล้วก็ช้อนมีดกลับแล้วพลิกกลับลง
ครับ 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 ครับ
พลิกกลับลงแล้วก็ดึงนี้ ดึงยาวๆดึงยาวๆพอมาทางนี้เราก็กลับทางเหมือนเดิม ดึงยาวๆเหมือนกัน
สลับมือ
สลับมือก็ก็แค่นี้แหละพลิกลง
ครับ
กลับมาทางนี้พลิกลงแค่นั้นเองครับ
ครับ
นี่เห็นไหมครับเสร็จแล้วครับนี่ เป็นอันว่าเสร็จแล้วการใช้มีดโกน
การใช้มีโกนเสร็จแล้วนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาและตำนานช่างตัดผมนะครับขอบคุณมากครับ
เสร็จแล้วครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ตำนานช่างตัดผมครับนี่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะครับทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นนักรบแบบคล้ายๆเหมือนทรงกัปปะทรงกับทรงทรงทรงกัปปะทรงอะไรเนี่ยเนาะเนี่ยใกล้ๆกันนะทรงกัปปะทรงซามูไรญี่ปุ่นเซเซมากุเตะ